สวัสดีนะครับ นักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะครับ สำหรับชั่วโมงนี้นะครับ เราก็จะมาเรียนรู้รายวิชาภาษาไทยนะครับ สำหรับ EP นี้นะครับ คุณครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องนะครับ สระในภาษาไทยนะครับ เราก็จะมาทบทวนกันนะครับ ว่าในสระในภาษาไทยเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ออกเสียงอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้นะครับ สระในภาษาไทยนะครับ ก่อนที่จะเรียนเราก็จะมารู้ถึงจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ วันนี้ก็คือจุดประสงค์ของการเรียนรู้ในวันนี้นะครับ ก็คือบอกรูปสระและเสียงสระเดี่ยวได้นะครับ อ่านเขียนคำที่มีรูปสระและเสียงสระเดี่ยวได้ จัดกลุ่มคำที่มีสระเสียงสั้นและสระเสียงยาวได้นะครับ มีมารยาทในการฟังและดูนั่นเอง มาดูความหมายของสระก่อนเลยนะครับ สระนะครับ แบ่งออกเป็นรูปสระและเสียงสระนะครับ รูปสระในภาษาไทยมีจำนวนมาก เสียงสระมีอยู่ 2 ประเภทก็คือสระเดี่ยวและสระผสมนะครับ เดี๋ยวคุณครูขอขยับสไลด์นิดนึงนะครับ เพราะเหมือนจะบังนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อนะครับ มาดูนะครับ สระเดี่ยว มาดูอันแรกเลย สระเดี่ยวนะครับ สระเดี่ยวคือสระที่ออกเสียงโดยอวัยวะในช่องปากอยู่ตำแหน่งเดียวตลอด ก็คือเป็นเสียงเดียว เดี๋ยวคุณครูจะพาไปออกเสียงดูนะครับ มีทั้งหมด 18 หน่วยเสียง มาดูนะครับ สระเดี่ยวก็จะประกอบไปด้วยนะครับ มีอะ อา อิ อี อึ อือ อุ อู เอะ เอ แอะ แอ โอ โอ อ อ เอ เออ หลังจากที่นักเรียนได้ฟังคุณครูออกเสียงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาฝึกออกเสียงพร้อมๆกันอีกสักหนึ่งรอบนะครับ มาเอาเริ่มเลยนะครับ อะ อา อิ อี อึ อือ อุ อู เอะ เอ แอะ แอ โอ โอ อ อ เอ เออ ในสระเดี่ยวทั้ง 12 ทั้ง 18 เสียงนี่นะลูก สังเกตไหมครับว่า สระมีอยู่ 2 อย่าง คือเสียงสั้นกับเสียงยาว มันต่างกันยังไงลูกมาฟังนะครับ ยกตัวอย่างเช่นสระอะเห็นไหมครับ เราจะออกเสียงสั้นๆอะ แต่พอมาออกเสียงสระ อาเราจะออกเสียงยาวขึ้นเห็นไหมครับ ซึ่งมันจะอยู่คู่กันนะครับ ซึ่งจะมีเสียงสั้นและเสียงยาว ยกตัวอย่างเช่น สระเสียงสั้นก็จะประกอบไปด้วยอะ อิ ใช่ไหมครับอึ อุ เอ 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 แอ โอ อ เอ แต่สระเสียงยาวนะครับ ก็จะเป็น อา อี อือ อู เอ แอ โอ อ เอ นั่นเองนะครับ แต่เวลาเราอ่านเราจะรู้ได้ง่ายๆในลูกว่าสระไหนคือเสียงสั้นและเสียงยาว เพราะเราจะมองจากการออกเสียงเราได้เลย ยกตัวอย่างเช่นอะ อา อิ อี อึ อือ อุ อู เห็นไหมครับ มันจะออกเสียงสั้นกับยาว ถ้าใครไม่เชื่อลองก็ได้นะครับ ใครจะอายาวๆก็ได้ สังเกตไหมครับว่าเราจะอายาวๆไม่ได้ มันจะทำให้เสียงเพี้ยนทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นที่มาของแยกระหว่างเสียงสระอะ เสียงสั้น สั่งระหว่างสระเสียงสั้นและสระเสียงยาวนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อเลยนะครับ ทีนี้เราจะไปรู้จักสระประสม สระประสมก็คือสระที่ออกเสียงโดยใช้อวัยวะภายในปาก ออกเสียงรวมกัน เห็นไหมครับ ยกตัวอย่างเช่น สระ เอีย สระเอือ และสระอัว มันผสมยังไงมาดูอย่างสระเอียนะครับ สระเอียจะเป็นเสียงของ e และ r นะครับ e r e ก็เลยได้ออกเป็นเสียงสระเอียนั่นเองนะครับ สังเกตรูปของสระเอียนะครับ จะมีสระเอสระอีอยู่บนหัวและมียอยักษ์นะครับ จะออกเสียงเป็นเอีย นะครับ ทีนี้มาดูอีกหนึ่งสระครับ คือสระเอือนะครับ สระเอือนี่นะลูกจะเป็นเสียงของอือและอานะครับ สังเกตได้จะเป็นสระเสียงยาวเห็นไหมลูก จะเป็นสระเสียงยาวมารวมกันนะครับ ก็จะเป็น เอือนะครับ ต่อไปครับไปดู สระอัวนะครับ สระอัว สระอัวจะเป็นเสียงของอูและอาอูอาอัวนั่นเองนะครับ ก็คือเป็นเสียงสระอัวนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะพาไปดูต่อนะครับทีนี้มารู้จักสระเกินบ้างนะครับ นักเรียนอาจจะพบเจอคำที่มีสระเกินอยู่ แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยได้นำมาเขียนกันนะครับ แต่ก็จะเราจะต้องเรียนรู้ไว้นะครับ สระเกินนะครับ หรือสระที่มีเสียงพยัญชนะปนอยู่ นะครับ อาจจะมีเสียงพยัญชนะ อย่างเช่นรอเรือปนอยู่ในเสียงสระนั้นด้วยอย่างเงี้ยครับ ซึ่งปกติเราจะมีแค่เสียงของออ่าง ซึ่งออกเสียงอะเท่านั้นใช่ไหมครับ มาดูครับสระเกินก็คืออย่างเช่น รึ ลึ ลือ อำ ไอ ไอ เอา รึ รือนะครับ ซึ่งจำแนกสระจากคำนะครับ ไปดูนะครับ เดี๋ยวเราลองมาทดสอบกัน นอแอะแนะเห็นไหมครับ เป็นเสียงสระแอะซึ่งออกเสียงเป็นไงครับ เสียงสระเสียงสั้นนั่นเองนะครับ ตอโอโตเป็นเสียงสระโอก็ออกเป็นเสียงสั้นนะครับ มาดูอีกสักสองคัน เกเรเห็นไหมครับเป็นเสียงสระเอเป็นเสียงอะไรครับเสียงยาว นะครับเธอ เห็นไหมครับเป็นเสียงของสระเออก็คือเป็นเสียงยาวนั่นเองนะครับเป็นเสียงสระเสียงยาวนะครับมาดูอีกคำครับโมโห โมโหเนี่ยเป็นเสียงสระโอทั้งคู่เป็นเสียงยาวทั้งคู่เลยนะครับต่อไปนะครับนะคะ นะครับเห็นไหมครับเป็นเสียงสระสระก็คือเป็นสระเสียงสั้นนะครับ นะครับมาดูอีกคำครับ เลอะเทอะนะครับเป็นเสียงสระเอะทั้งคู่เลยเมื่อเป็นสระเอะสระเอะเป็นสระเสียงสั้นนั่นเองนะครับ มาดูอีกคำครับพอดีนะครับสังเกตไหมครับพอดีนะครับเราจะออกเป็นเสียงสระเสียงยาวนะครับ นะครับหลังจากที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับคุณครูก็จะมีใบงานนะครับให้นักเรียนทำก็คือ ซึ่งให้นักเรียน คัดลงใส่ในสมุดนะครับโดยให้นักเรียนเริ่มจดตั้งแต่คำชี้แจงนะครับก็คือให้นักเรียนจัดกลุ่มคำต่อไปนี้โดยจำแนกคำที่มีเสียงสระ นะครับ สั้นและคำที่มีเสียงสระยาว นักเรียนจำได้หรือเปล่าว่าอันไหนออกเสียงสั้นและเสียงยาวนะครับ เสร็จแล้วนะครับนักเรียนคัดคำ เหล่านี้ลงใส่สมุดเสร็จแล้วนักเรียนก็มาแบ่งตาราง2ช่อง นะครับแล้วก็เขียนลงใส่ ใน2ฝั่งให้คุณครูโดยเป็นคำเสียงสั้นและเสียงยาวเรียงลงไปเรื่อยๆเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปย้ำแบบฝึกหัดเดี๋ยวคุณครูขอสรุปก่อน สรุปนะครับสระในภาษาไทยเนี่ย มีทั้งหมด21รูป21เสียง สระเสียงสั้นมี9เสียง สระเสียงยาวก็มี9เสียงจำได้ไหมครับเพราะว่าสระเดี่ยวจะมีอยู่ทั้งหมด18ใช่ไหมครับเมื่อแบ่งครึ่งเสียงสั้นและเสียงยาวก็จะเป็นอย่างละ9นะครับ ส่วนสระผสมมี3เสียงนะครับนอกจากนี้ยังมีสระเกินที่เข้ามาอีกนะครับ นะครับ มาย้ำเรื่องใบงานอีกรอบนะครับ ให้นักเรียนนะครับ เขียนใบงานนะครับ ลงในสมุดของตนเองนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะพามาฝึกอ่านคำเหล่านี้ก่อนนะครับ ก่อนที่ไปทำใบงานคำแรกครับ แนะ โต๊ะ มานี เกเร ชูมือ เคาะ ปิติ นะคะ เธอ เกะกะ พอดี โมโห ทะลุ เลอะเทอะ และ แม่ พิมพ์ เจาะ ขุด ครู นะครับ ให้นักเรียนนำคำทั้งหมดเหล่านี้นะครับ คัดลงใส่ในสมุดก่อนเสร็จแล้วนะครับ ก็มาทำขีดแบ่งครึ่งสมุดเลยนะลูก เป็นคำแล้วก็เขียนคำที่มีสระเสียงสั้นใส่ฝั่งทางนี้ และเขียนคำที่มีสระเสียงยาวลงทางด้านนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมถ่ายภาพส่งคุณครูด้วยนะครับ ขอให้เด็กๆตั้งใจทำใบงานนะครับ หากไม่เข้าใจหรือยังสับสนงงตรงไหน โทรมาหาคุณครูได้เลยนะครับสำหรับ EP นี้ สวัสดีครับ